You should take it slow.
สาม สวัสดีครับ อยู่ผมในช่อง Teetee Channel นะครับแล้วนี่ผมจะมาเล่นเกม Cyber Hunter นะครับ อ่ะก็เกมนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เปิดมาก็หางโอเค อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นเกม Cyber Hunter กันนะ เดี๋ยว part หน้าอาจพี่อาจจะมาเล่นด้วย แต่วันนี้พี่ก็น่าจะขี้เกียจไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย อืม โอเคทีนี้ก็ เอ้ยเดี๋ยว อ่ะสองคนก็ได้สองคนก็สองคน ไม่เป็นไร โอเคแล้วก็รอนะครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าช่องผมไปได้เร็วมาก ผู้ติดตาม เท่าไหร่วะเจ็ดสิบแปดคน ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดตอนนี้
นี่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่
ที่คลิปมันผู้ติดตามเยอะนะ ก็เพราะว่าไอคลิปเบสเอาแหละตอนนี้
โอเค ดูสิยาย
ยอดวิวเป็นหมื่นแล้วเร็วมาก
พร้อมแล้วนะ สามสองหนึ่งลุยกันเลย
นะ โอเคอ้าวทำไมมาห้าสี่สามสองหนึ่งกันล่ะ
มันพังทลายเลยยายรีบพัง
โอเคไปไปเลยก็ได้
ยายรีบพังยายเนี่ยปืนใหญ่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 ยาย
โอ้ สาวเต็มเลย โอ้สามสาวสามคนเลย โอเคอ่ะมาแล้ว
เร็วเร็ว
หลับอยู่
เนี่ย
โอเค
เอาก็ยายหลับเนาะ
รู้สึกมันนี้โอเค
โอ้
เราจะลงกันที่
ฉันมันจะใช้เกม
ตรงนี้แล้วกัน
ยายนอนหลับแล้วโอ้ย
ฉันมาใช้เกมเลย
เดี๋ยว
โอ้
ฉันว่านี่ number four
อ่ะอ่ะลงกับคนนี้ก็ได้ เขาพาเราลงไหนวะ
นี่ ก็ปืนใหญ่ ปืนใหญ่นี้ตาเร็วๆรีบพังทลายเลย
เขาจะพาเราน่าจะพาเราลง
พังทลาย
เอ๊ะ เดี๋ยวถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ น้องไม่ยอม น้องไม่ยอม
ยาย
หยุด
ยายชนะ ยายแพ้
เสียงน้องผมเล่นนะ
ตาตายแล้ว
ไม่มาหยุดติดตาม
เออยาย ก็ทำก่อนโอเคจุ๊บจุ๊บ
อ่ะ สปีดไปเลย เอ้ามาลงน้ำเฉย อะไรวะ
ใส่กระจายมาแล้ว ใส่กระจาย ว้าว
วิบวับวิบวับ
โอ้กำลังมีตัวนี้ไปเชียร์สินะ
อ่า โอเค เอ้า ทำไมเวลา วงบีบมันเร็วจัง เอ้า อะไรวะ
ปืนใหญ่
คือเร็วแฮะ
ไอ้ปืนใหญ่
เนี่ย
เนี่ยกระเป๋านี่มันนะ
เออ นี่แหละจะปืนใหญ่จะใช้ดี
ไม่อยู่
โอเค
ให้กู
ยายเร็วๆยายเขาจะพัฒนา
โอเค
เงินให้มีละ
แล้ว ยายจะพัฒนายายเร็วเร็ว
โอเค
เร็วเร็วยาย
ไม่มีของเลยแถวนี้
เงินพ่อ
ยายเร็วเร็วยาย
ปืนเขาได้แย่งไปหมดแล้ว
ยายเร็วเร็ว
นะ
ยืมเงินพ่อ
หมกันแล้วกัน
ยายเร็วเร็วยายเร็วเร็ว
ยิงคุณพ่อไปใส่นี่เลย
เร็ว
ยืม
โอ
เร็ว
เงินพ่อไปจ่าย
เคเก
เร็วรีบ
ค่า
เกมนี้มันยิงได้มันปีนบันไดได้
ยาย เร็วเร็วยาย
มันปีน
ยายเร็วเร็วยายยายเร็วเร็ว
กำแพงได้เนาะ โอ้ย เสียงดังกันจัง
ยายเร็วเร็วยาย
กูบ่ได้เนี่ย
ยายพร้อมแล้วยาย
ถุงมือหายาก
พูดเงินให้แต่ต้อยบ่ได้
ยายพร้อมแล้ว
ก็เลยเอาเงินพ่อไปจ่าย
ยายพร้อมแล้วยาย
มีโอเมก้า โอเค
โรงพยาบาล
เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนผมไปไหนแล้ววะ เพื่อนขับรถแล้วไป
ตาพาย
เดี๋ยวตามเพื่อนไปเลย
จ่ายค่าถือค่าเดือนโอ้ยไม่จ่ายค่าที่มึงเลยคนก็เป็นเดือนบ่เบิดเลย
ห่วย
ซื้อที่มึงเลยไง
เอา นี่จะปืนใหญ่
เบิดตัว โอ้อันนี้ลายภาระลายไก่ส่งฮอดจนอี
อ่าหนู
เอ้าอะไรวะ
เรื่อง บ่เบิดจ้ะ อีเรื่องละจ้า ส่งที่อยู่มึงเลย
เพราะแม่บ่มีเงินแล้วก็อีเมียปะเนี่ย
ครับก็ บินได้นะครับ
หืม
เพื่อนเล่นก่อนดีกว่า
โอ้
ซื้อมีเศรษฐกิจดีเด้อคนก็เยอะ
นั่นไงเพื่อนอยู่นั่น เอ๊ะ มียา มียา
โรงพยาบาลเขาให้ค่าตัด
โอเค เนี่ย เพื่อนอยู่นี่ รู้สึกมีคน มีคนครับท่านผู้ชม
ซื้อกับลูกกับ โรงพยาบาลลูก
โดยเนี่ย
เด้ โรงพยาบาล
หายใจสูง
โรงพยาบาล
ตาย
มีเป็น
เอ้าผมไม่ได้ฆ่า
โอ้ ย โอ้
เหลือหาที่โต๊ะล่าง
ยทำไม เนี่ยรู้จะ
อืม
โอเค
เนี่ย พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเรามาทำอะไรอีกดี เขาเขียนว่าอะไร
อันนี้จะช่วย
โอเค อืม ก็ผมเพิ่งโหลดมาไม่นานนี่แหละ ก็จะเล่นไม่ค่อยถนัดนะ โอเค เสียงแถวนี้ดังมากเลยเนาะท่านผู้ชม อืม
นี่ยายสำคัญจังเลยยายนี่เอาปืนใหญ่นี่ยาย
สนใจยังตกอัพเลย
รีบทำยายยายเร็วๆยาย
มีรถด้วยท่านผู้ชม
รีบทำ
อืม
เนี่ย
จะมีรถ
ปืนใหญ่
เดี๋ยวนี้พันข้างล่างมีรถ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่า
อืม
จะมี เอ้ย มีคน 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 เข้าไปยิง เข้าไปยิง
เอาใหม่ยายเอาใหม่จะพังทลาย
อืม ยิงเข้าไป อ๋อ เราก็ปัก อืม สังหารหนึ่งครับ อืม
เอ๊
โอเค
ยายเร็วๆ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวมีแล้ว มีคน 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 เอ้ย มันโดนผมแล้ว มันโดนผมแล้ว
เอ๊ะ Hang on, coming for you.
เอาตายละ เขาฆ่า เขาฆ่าไปละ
ไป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  โว้ย
โอเค
เอ้ยดูหรือความไม่สนุกโอ้ยโอ้ยของฉัน
ของฉันเหรอ
ฉันว่าไม่ใช่เลยฉันว่านี่ใช่
ขี่รถดีไหม ขี่รถสักหน่อยก็ดีจะดี มันจะเป็นการเรียกคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเรียกนะ
เร็วเร็ว นี่แหละจะพัฒนาเลยเร็วๆยาย
มีคนหรือเปล่า ไม่หรอมีเสบียง
เอาของฉัน ไม่ไม่ไม่ของฉันนี่นะ
มีคือ
เออ โอเค
ไปยังไง
ขับรถเล่นแถวนี้แล้วก็ออก
ไปที่ไหนแล้ว
ว้าย ขอพันยาก่อน
แล้วไง
ไม่เหลือยาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปดูป้อมแถวนั้นดิ ฟรีไฟมันก็ไม่ได้เล่นแล้วหรอท่านผู้ชม ก็พอดีผมลบไปแล้ว
เสียงอะไร
เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกัน
หมอตรงนี้ก็ตะ
เฮ้ยมียา
กันที่บอกหลวงพ่อพ่อ
มีถุงมือ
โอ้ยฉันว่าจะจะอันตรายเลย
โอ้ยเขา
โอเคไป
ว่าจะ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 
มีคนว่ะ ปืนนี้
อะไร
สังหารครับ เอาเพื่อนมายิง
ไปลงมา
ใครก็ไม่รู้ โอเคฆ่านะ
เอาลงมาเลยลงมา
ตรงนั้นนี่ เอา อืมน็อก น็อก อืมสั่ง แตกสามสวยไม่สวย เดี๋ยวมาดูกันว่าในนี้มีอะไร เขาเขียนว่าอะไรวะ แปลไม่ออกอ่ะ อืม เฮ้ยเดี๋ยว ขอเอารถก่อน โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมีคนหรือเปล่าวะ มีคนมีคน
อะไรกัน
วายคนเต็มเลยครับผมจังหวะนี้ สังหารสี่เว้ย ลงมาแล้วจะอยู่หรือจะไปดี ไปละ คนอยู่ไม่อยู่ก็ช่างละไปละ วงกำลังบีบ อืม จะตายแล้วท่านผู้ชม ไม่สามารถพันยาได้กำแล้วไง อืม ไม่รู้นะไปไปไป ไปกัน ไม่รู้เลยพวกนั้น ส่วนสัญญาณจะหดลง เฮ้ยมีคนมีคน
อร่อย
โอ้ยแล้วกินหมดเลย โอ้ย โอ้ย
โอเค ไม่รอดครับผมจังหวะนี้ ขึ้นมาอยู่บนนี้ก็ได้ เกมนี้มันปีนได้แล้วก็สามารถ บินได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้คือเพื่อนผมไปอยู่ นู่นใช่ไหม เห็นแผนที่ไหม เฮ้ยเพื่อนขับรถไปแล้วเหรอ เดี๋ยวเราบินไปเลยกัน กระโดดสองครั้ง ไป โอเค ยาไม่รอดไม่เหลือละและยาตอนนี้
ยังไม่มีข้าว
ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะครับ
เนาะ
เอ้ยเอ้ยมีคนมีคน คนอยู่ไหนอยู่ไหน ขอใช้ อืมสังหารไปหก ไม่รอดแล้วครับผมจังหวะนี้โหรอบรอบนี้ผมตายแน่ อย่าตาย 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 อย่าตาย
ดู เอาดิ
อย่าตาย อย่าตาย อย่า ยังไงก็ตายอ่ะ เลือดก็น้อย แล้วก็เรียบร้อย
Edible.
โอเค มันหยุดแค่นั้นใช่ไหม
อืม
วงน่าจะหยุดแค่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมันก็มาอีกแหละ
แม่ดูเอาดู
แต่ตอนนี้โอเค
นี่เอาดู
เข้าวงละ
เอาดู
เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนเราอยู่ไหน มีคน มีคน มีคน
นี่โห
ไปหนึ่ง เครื่องช้า เครื่องช้า อืม ยิง นั่นไปเลย ยิงไอ้นั่น ยิงช้าง อย่าคิดจะคาไหน สังหารเจ็ด เพื่อนเราจะตายเหรอ แต่มันอยู่ไกลละ ใช้ไม่ได้นะเพื่อน ดีที่เราเกือบตายตอนนั้นนะ โอเค เราจะดัก มาช่วยเพื่อนเดี๋ยวจะอยู่นี่ดิ เฮ้ย มี มีการยิงกัน มีการยิงกันอยู่ตรงนู้น
โอ้
เดี๋ยวเรา
แพ้
เราแอบยิงกันตรงนั้นสักหน่อยนะครับผม
รุ่นนี้
ว่าอะไร
ที่ไหน
โอ้โห
ลั่น
ว่าเขาเห็นเรา
อย่า
อะไรทำนี้ทำนี้ทำนี้
อย่าดีอย่าอย่าดี อย่าดี
คุณกำลังลั่นลม
อะไรนะ นี่แหละนี่จะพันทลาย
เอาพัดลมนั่นไง
อย่า อย่าเร็วๆอย่านี่พันทลายเร็วๆ
โอ้ ย
พันทลายแล้วไม่ได้
เอาอะไรมา
มีคนมาแถวนี้
นี่ขึ้นแบบนี้แล้วก็เนี่ย
เหรอ
ใช่
อืม เฮ้ย มีคนยิงกันข้างหน้าครับ
โอ้ย
โอ้ยมันน้ำมันเทเลย
อืม ยิงสักหน่อย ต้นไม้พังละ เรียบร้อย ต้นไม้พังมีด้วยเหรอวะ อ่ะ งั้นย่อ เอาเอา
ให้มันหมุน
เอ้ย ตายเรียบร้อย
โอเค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 สิละสิละสิละ
เรียบร้อย คนนี้นี่เอง
โอ้อย่าทำเลยพัง
นะ ดูสักหน่อย
โต
แล้วกัน
โอเค
ดูสักหน่อยว่าเขาจะเป็นยังไง เอา
ทำ
แหลก อืม โอเค งั้นก็ออกไปเลย
ได้จู
อืม อะไรก็ไม่รู้ เล่นเพิ่งโหลดมาเล่น ไม่รู้อะไร โอเคก็ไป ไปยังล็อบบี้
เอามวยมือถือมวยปั๊ม
โอเค
มวยปั๊ม
โอ้ โอเคนะครับ
นั่นแล้วนี่
ก็แค่นี้แหละ
นั่นเรา เลยดี
โอเคเลื่อนระดับ ระดับนี่คือน่าจะเลเวลนะท่านผู้ชม
แล้ว
ก็น่าจะ ต้องขอจบคลิป เพียงเท่านี้ไม่รู้มันนานหรือเปล่า นานไม่นานก็ช่าง อ่ะ ไม่สนละเพราะว่าตายไปแล้ว สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป
เต้นเต้น
สำหรับวันนี้ มีแค่นี้ นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ โอ้ยังเยอะ
มวยปั๊มเนี่ยมวยปั๊มเนี่ยมวยปั๊ม
โอ้ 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 สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับผม มีท่าไหมไม่มีโอเค บาย แค่นี้แหละ นี่อันนี้ใครอยากโหลดก็โหลดได้นะครับ เดี๋ยว
เร็วเร็ว
น่าจะทิ้งลิงก์ไว้ไว้ใต้คลิป น่าจะนะ น่าจะถ้าไม่ลืมนะ ก็โอเค บาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.